กราบสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นอนอกทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นอนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวยวันนี้วันที่ วันที่เท่าไหร่คือวันที่แปด เนี่ยบ่แปดบ่
แม่นครับ
วันที่แปดนะครับเดือนมีนานะครับวันนี้อาจารย์ให้แนวทางฮานอยฮานอยเราเข้ามาสองวันติดฮานอยเราเข้ามาสองวันติดนะครับวันนี้ถอยมาใหม่ S Ultra ยี่สิบสอง <laughs> นะครับวันนี้ให้ฮานอยเราเข้ามาสองวันติดเมื่อวานนี่จ่อห้าหกเฮ้ย จ่อเจ็ดเก้าเต็มเต็มเลยวันนี้อาจารย์เน้นย้ำให้อีกเมื่อวานเน้นให้สามชุดเห็นไหมอืมใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับลาวไตเฮ้ยลาวเข้าตัวตัดสี่เก้าอยู่ อ่ะ ฮานอยวันนี้นะวันนี้วันนี้วันนี้ วันนี้นะครับเด่น เด่นเก้านะฟันเก้ารูดเก้าอีกครั้ง เก้าสามอืมจดหน่อย เก้าศูนย์ เก้าเจ็ดนะตัวเดียวระวังมันออกตัวเดิมอืม เก้าหกอืม เก้าห้า เก้าหนึ่ง ฟังอีกครั้งเก้าสาม เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าแปด เก้าหนึ่ง สามตัวมีเก้าสามศูนย์ เก้าสามเจ็ด เก้าสามหก ฟังอีกครั้งเก้าสามศูนย์ เก้าสามเจ็ดแล้วก็เก้าสามหกอย่าลืมตัดเล่นด้วยนะครับ เก้าสามศูนย์ สามเจ็ด สามหกเนี่ยพวกนี้ตัดเล่นเม็ดเดียวเก้าสามสามเก้ากันสามหกหกสาม กับเก้าแปดไว้นะครับเน้นเลยเน้นชุดน้อยชุดก็เก้าสาม เก้าศูนย์ เก้าเจ็ดเน้นเก้าเจ็ดด้วยตัวเดิมนะโอเคฝากแชร์ด้วยใครบูชาปู่เวทนะครับแรงมากช่วงนี้ สี่เก้าเก้าได้เข้าห้อง วี พี สวัสดีครับ